เชิญท่านนายแพทย์วีรพันธ์ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับท่านคณะกรรมาธิการครับเพื่อนๆสมาชิกสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติครับผมนายแพทย์วีระพันธ์ สุวรรณมัยสมาชิกวุฒิสภาครับ ผมได้พิจารณาถึงงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับที่ผ่านการวิเคราะห์อย่างละเอียดจากสำนักงานงบประมาณของรัฐสภานะครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดอย่างหนึ่งคืองบประมาณด้านสาธารณสุขของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ยังคงเป็นงบประจำครับ โดยงบประจำนั้นก็ยังคงเป็นงบบุคลากรเป็นส่วนใหญ่ แต่ท่านประธานที่เคารพครับทำไมนโยบายที่ใช้งบประมาณ มหาศาลขนาดนี้จึงไม่สามารถที่จะยก ระดับสุขภาพของประชาชนได้จริง และก็ไม่สามารถที่จะยกระดับ คุณภาพและความสุขของผู้ปฏิบัติงานได้จริงเลยครับ ท่านประธานครับอายุเฉลี่ยของการมีสุขภาพดี ควรจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีครับ อายุเฉลี่ยสุขภาพดีหมายความว่าอย่างไรหมายความว่า อย่างเช่นท่านประธานหรือเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยแหละครับท่านควรจะเดินได้ไปไหนมาไหนได้จนอายุประมาณสักเจ็ดสิบเอ็ดเป็นอย่างต่ำ นะครับแต่ปรากฏว่าตัวเลขนี้ในคนไทยเหลือ หกสิบเจ็ดจุดแปด ครับซึ่งลดลงจากปีที่แล้ว อันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้อันหนึ่งเลยนะครับว่าการบริการสุขภาพสาธารณะของเรายังแย่ลงนะครับ ดัชนีที่สองคือการเข้าถึงกลุ่มเปราะบางในระบบการพัฒนาคน มีผลแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ จากเป้าที่ตั้งไว้ไม่น้อยกว่าร้อยนะครับคือมีความช่วยเหลือล้มเหลวในกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดนะครับ ในขณะที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้งบประมาณเพิ่มมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กลับไม่มี การปรับตัวชี้วัดหรือ เค พี ไอ ใหม่ๆใดๆเลยและเดี๋ยวผมจะชี้แจงท่านประธานว่าทำไม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้จึงไม่มีความหมายใดๆเลยนะครับ กระทรวงสาธารณสุขคือกระทรวงที่มีข้าราชการพลเรือนมากที่สุดในประเทศไทยครับ และได้รับงบประมาณบุคลากรเป็นอันดับที่สองของประเทศ แต่บุคลากรสาธารณสุขทำไมยังขาดแคลน ผมพูดทุกครั้งก็คือการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลนะครับ นะครับข้อมูลของ พี บี โอ นี่ชี้ชัดครับว่างบส่วนใหญ่คืองบเงินเดือนงบบุคลากรนะครับแต่ เป้าหมายที่จะทำให้แพทย์พยาบาลและบุคลากรคงอยู่ในสถานที่นั้นนะครับทำไม่ได้มีความเหลื่อมล้ำอย่างชัดเจนนะครับอย่างเช่นในกรุงเทพเนี่ยแพทย์หนึ่งคนจะมีดูแลประชากรของกรุงเทพไม่ถึงห้าร้อยคน แต่ถ้าไปที่จังหวัดชายแดนเช่นนราธิวาส แม่ฮ่องสอนหรือบึงกาฬนะครับแพทย์หนึ่งคนจะดูแลประชากรประมาณเกือบ หกพัน คน อลองคิดดูนะครับว่าแพทย์คนนั้นจะดูแลประชากรอย่างนั้นได้อย่างไรซึ่งอันนี้ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากการผลิตไม่พอนะครับแต่เป็นปัญหาของการกระจายและการบรรจุนะครับที่ไม่ตอบโจทย์ความเป็นจริงนะครับ มีงานฝึกอบรมของสำนักงานปลัดกระทรวงนะครับสูงเกือบพันล้านบาท แต่หลายหลักสูตรก็ซ้ำซ้อนกันสิ้นเปลืองและก็ไม่ได้สามารถจะแก้ปัญหาในพื้นที่ได้จริงนะครับ ปัญหาหลักๆซึ่ง ผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้บุคลากรสาธารณสุขก็รู้ว่าการที่สาธารณสุขยังอยู่ในกพเนี่ยเป็นปัญหา มากเลยต่อพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการการสำรวจบุคลากรทางสาธารณสุขเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับร้อยละเก้าสิบเอ็ดเนี่ยมี ความเห็นด้วยที่จะให้ชาวสาธารณสุขออกจากกพนะครับเพราะว่าถ้าเราออกมาจากกพได้เนี่ยความก้าวหน้าเงินเดือนค่าตอบแทนสวัสดิการต่างๆเนี่ยเราจะสามารถ จำกัดหรือบริการบริหารจัดการได้เองนะครับซึ่งไอ้พรบฉบับนี้เนี่ยนะครับเราได้เข้าสู่สภาไปแล้วแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็เพิ่งจะมาบอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าซึ่งก็ผมก็ไม่รู้หมายความว่าอย่างไรนะครับจริงๆมันอยู่ในสภาแล้วเราก็ควรจะตามได้นะครับ นอกจากนั้นครับท่านประธานครับปัญหาที่ซ่อนอยู่ยังมีอีกเยอะแพทย์จบใหม่หลายคนนะครับไม่ได้รับการบรรจุนะครับต้องรอข้าราชการเกษียณก่อนแพทย์ประจำบ้านก็คือหมายความว่าแพทย์ที่ไปเรียนต่อแพทย์เฉพาะทางหรือ residency training ไม่มีเงินเดือนในหลายช่วงนะครับทำให้มีแรงจูงใจในการไปเรียนต่ำแพทย์ก็ไปอยู่เอกชนสบายกว่านะครับพยาบาลสหวิชาชีพก็เหมือนกันภาระงานสูงผลตอบแทนไม่เป็นธรรมนะครับและอสมเองซึ่งเป็นด่านหน้าที่สำคัญงบสวัสดิการก็ยังไม่เพียงพอนะครับทั้งหมดนี้ครับสะท้อนถึงคุณภาพครับว่าแม้เราจะมีงบประมาณมากมายมหาศาลบุคลากรจำนวนมากที่สุดแต่ปัญหาบุคลากรของสาธารณสุขก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขครับ ชั่วโมงการทำงานผมเคยเรียนต่อสภาแห่งนี้หลายครั้งนะครับว่าแพทย์หนึ่งคนพยาบาลหนึ่งคนทำงานเกินมนุษย์บางครั้งทำงานติดต่อกันสามสิบหกชั่วโมงนะครับถ้าเวร on call นี่คืออยู่ไปเลยสามวันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่มีข้อจำกัดทางกฎหมายไม่มีกฎหมายแรงงานนะครับแม้แต่นักบินเนี่ยที่บิน เป็นระยะเวลาหนึ่งเขาก็บังคับให้นักบินหยุดนะครับแต่แพทย์ซึ่งดูแลความเป็นความตายของคนไข้กับไม่มีกฎหมายมารองรับอย่างนี้นะครับ ค่า โอ ที ค่าล่วงเวลาก็ต่ำเหลือเกินครับเมื่อเทียบกับบุคลากรที่ต้องทำงาน นะซึ่งเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนนะครับ <coughs> ต่อไปครับและนี่แหละครับคือสาเหตุที่ทำให้แพทย์และพยาบาล หลุดออกจากระบบอย่างต่อเนื่องนะครับและหากไม่เร่งแก้ไขเนี่ยวิกฤตนี้จะเป็นวิกฤตสาธารณสุขของประเทศไทยอย่างที่ผมเคยเรียนแล้วนะครับ ระยะหลังๆจะมีคำว่า telemedicine นะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขและท่านรัฐมนตรีจะพูดบ่อยๆนะครับแต่ผมจะเรียนต่อท่านประธานว่าเป็นความจริงที่เป็นไปได้ยากครับ เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่า telemedicine คืออะไร ถ้าสมมุติว่าผมวินิจฉัยโรค กับท่านสวอลงกฎผมยกตัวอย่าง ท่านสวอลงกฎโทรมาหาผมปรึกษาทางไกลให้เห็นหน้าด้วยนะครับว่า ท่านป่วยมีก้อนมีท้องตรงนู้นตรงนี้นะฮะขอให้ไม่เป็นจริงนะครับท่าน <laughs> นะ แล้วผมวินิจฉัยโรคปรากฏว่าผมวินิจฉัยผิดถามว่ามีกฎหมายรองรับไหมครับมีกฎหมายที่จะบอกบอกไหมครับว่าผมจะสามารถรอดพ้นไปได้เพราะการแพทย์เนี่ยมันไม่ใช่ทักษะแค่การดูหน้าแล้วก็โทรศัพท์คุยกันนะครับแต่ทักษะของแพทย์คือการดูฟังคลำเคาะนะครับซึ่งไม่ใช่แค่ดูภาพและเสียงเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น telemedicine เนี่ยกฎหมายก็ไม่ cover นะครับไม่มีความเป็นไปได้ในระยะใกล้นี้เลยและแม้แต่เครื่องไม้เครื่องมือที่จะเอาไว้สื่อสารกับในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยเพราะ infrastructure ต่างๆก็ยังไม่ได้มีการลงทุน และหากมีการลงทุนผมก็เชื่อว่าจะมีการคอร์รัปชันมีความเป็นไปได้ที่จะมีการคอร์รัปชันเพิ่มขึ้นมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นเรื่อง telemedicine เนี่ยมันดูดีแต่เป็นวาทกรรมเท่านั้นนะครับท่าน ปีที่แล้วครับท่านประธานครับผมก็พูดเรื่องนี้นะตอนนั้นเนี่ยมีท่านรัฐมนตรี มานั่งฟังผมจำได้ผมบอกว่าของบสาธารณสุขเพิ่มเถอะนะครับ ปรากฏว่าก็ได้เพิ่มมาบ้างนิดๆหน่อยๆแต่งบสาธารณสุขของไทยปีนี้นะครับ เทียบแล้วเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับ แต่ถ้าเป็นในประเทศที่พัฒนาแล้วที่มีการสาธารณสุขที่ดีเราควรจะมีมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั้นแปลว่างบประมาณสาธารณสุขในประเทศไทยเนี่ยยังน้อยไปกว่าเกินเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องเพิ่มขึ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ผมจะมาชี้แจงนิดนึงครับถึง กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่บอกว่าได้รับงบประมาณเพิ่มมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟังดูตัวเลขโอเค แต่ผมจะเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับว่างบ inflation เอ่อ inflation rate เนี่ยครับคือเงินเฟ้อ ในการรักษาพยาบาลเนี่ยก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่มงบให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับไม่ได้เพิ่มอะไรเลยครับ และถ้าเราไปดู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มจริงๆเนี่ยนะครับเป็นการเพิ่มงบรักษาผู้ป่วยในเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในขณะที่อีก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นการเพิ่มงบนวัตกรรมเช่น มีการนวดไทยเป็นต้นนะครับไปบริการอะไรที่มันดูแล้วมันมีความจำเป็นน้อยนะเพราะฉะนั้นไปเพิ่มงบตรงนั้นซะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นงบประมาณอย่างนี้จึงไม่ไม่น่าแปลกใจเลยที่ทำไมโรงพยาบาลรัฐบาลต่างๆนะครับยิ่งบริการคนไข้ยิ่งติดลบ นะครับยิ่งบริการคนไข้บุคลากรยิ่งลาออก อีกงบหนึ่งครับซึ่งไม่มีคนค่อยกล้าจะพูดถึงเลยก็คืองบต้อนรับ รัฐมนตรี ผมเชื่อว่ามีทุกกระทรวง แต่ผมได้ข่าวเพราะผมอยู่ในกระทรวงสาธารณสุข ท่านรัฐมนตรีหรือท่าน รัฐมนตรีช่วยท่านไปที่ไหนก็ตามโรงพยาบาลจะต้องเตรียม เงินนะครับเอาไว้ต้อนรับอีเวนต์เนี่ยนะซึ่งเป็นงบจากเงินบำรุงโรงพยาบาล นะครับผมได้รับทราบข่าวมาว่าประมาณหนึ่งล้านบาทต่อครั้ง บางทีเนี่ยไปโรงพยาบาลเล็กๆเป็นโรงพยาบาลอำเภอ เขาไม่สามารถที่จะต้อนรับท่านได้ด้วยงบเท่านั้นเขาต้องไปขอโคกับโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งซึ่งใกล้ๆกัน แล้วบอกว่าพี่เราช่วยกันนะคนละห้าแสน รวมเป็นหนึ่งล้านเพื่อต้อนรับอีเวนต์ท่านรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีช่วย ผมไม่อยากให้สิ่งที่ผมพูดไปนี้เป็นจริงครับท่านประธานครับแล้วแล้วผมก็ถ้าท่านถ้าเป็นจริงผมก็อยากให้มีการแก้ไขนะครับเพราะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งถ้ารัฐมนตรีจะลงไปดูงานอีเวนต์ต่างๆท่านควรจะลงไปอย่างข้าราชการที่ สำนึกในภาษีของประชาชนนะครับ จากการที่เราอภิปรายมาสองวันเต็มครับท่านประธานครับผมก็เห็นคอมเมนต์ต่างๆของท่านสมาชิกวุฒิสภาหลายท่านนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์เพิ่มส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเฉพาะในงบสาธารณสุขที่ผมได้อ่านดูแลดูมาอย่างละเอียดนะครับ งบนี้ไม่สามารถที่จะดูแลประชาชนคนไทยได้ให้มีความสุขขึ้น งบนี้ไม่สามารถที่จะทำให้บุคลากรสาธารณสุข มีความสุขขึ้นเลย เพราะฉะนั้น ในความคิดของผมผมก็คิดว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ผมก็ไม่สามารถที่จะให้ผ่านไปได้ครับขอบพระคุณครับ